สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเช็คไดชาร์จรถยนต์นะครับ ว่าไดชาร์จนะครับ เสื่อมหรือเปล่านะครับ ด้วยที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือในรถยนต์นะครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ 100 กว่าบาทนะครับ มีที่จุดบุหรี่นะครับ เอาไว้เสียบกล้องนะครับ ติดรถยนต์นะครับ อันนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้อยู่ที่ 5 แอมป์ครับ สองช่องนะครับ อันนี้เราก็เอาไปเสียบนะครับ ที่ช่องจุดบุหรี่นะครับ ถ้าพี่คนไหนสนใจที่ชาร์จรถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ นี่นะครับ ที่การวิเคราะห์ไดชาร์จรถยนต์ครับว่าเสื่อมหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ เสียบนะครับ เข้าไปที่ช่องจุดบุหรี่นะครับ ผมขอขยับกล้องแป๊บนึงนะครับ เสียบที่ชาร์จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดกุญแจนะครับ ครับ แรงดันแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมานะครับ ครับ อันนี้ก็คือว่ารถผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ เราจะมาทำการวิเคราะห์ไดชาร์จนะครับ วิเคราะห์อย่างไรนะครับ ก็คือว่าให้เราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ดูนะครับว่าไดชาร์จนะครับ เสียหรือเปล่านะครับ ทำการสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดขึ้นมานะครับ ไดชาร์จจะทำงานนะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ อันนี้คือว่าไดชาร์จสมบูรณ์ครับ รอบเดินเบานะครับ จะให้แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 14.5 โวลต์นะครับ นี่ครับ คือรอบเดินเบานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเร่งเครื่องดูนะครับ ว่าแรงดันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ครับ มีขึ้นบ้างนะครับ 4.4 4.6 นะครับ สำหรับตัวแรงดันตรงนี้นะครับ ไม่ควรเกินนะครับ 15 โวลต์นะครับ หากว่าเกิน 15 โวลต์ครับ แสดงว่าไดชาร์จนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องเลยนะครับ หากว่าไดชาร์จนะครับ ชาร์จไฟเกิน 14.5 นะครับ ไปถึง 15 โวลต์นะครับ ไม่ควรเกิน 15 โวลต์นะครับ ถ้าเกิน 15 โวลต์ครับ แสดงว่าไดชาร์จนะครับ ชาร์จไฟเกินนะครับ อาจจะทำให้แบตบวมได้นะครับ แบตเสื่อมไวนะครับ ครับ อันนี้ก็แรงดันก็ลดลงแล้วนะครับ เพราะว่าผมทำการดับเครื่องแล้วนะครับ แรงดันคงที่อยู่ที่ 13.5 โวลต์นะครับ ก็สำหรับไดชาร์จเสื่อมนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือว่า เมื่อเราติดเครื่องยนต์แล้วนะครับ ไม่มีโหลดต่างๆนะครับ แต่ว่าแรงดันนะครับ แบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ 13.5 13.2 13 โวลต์นี่นะครับ คือว่าไดชาร์จเริ่มชาร์จไฟได้น้อยลงนะครับ แสดงว่าไดชาร์จนะครับ ชาร์จไฟได้น้อยลงนะครับ ไดชาร์จมีปัญหาแน่นอนนะครับ ชาร์จไฟไม่เต็มร้อยนะครับ อันนี้ก็ควรไปตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์ในรถยนต์ได้ด้วยนะครับ นะครับ ว่าเวลาเราออกเดินทางนะครับ ก็ชาร์จโทรศัพท์ในรถยนต์ได้ด้วยนะครับ ครับ ราคา 100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ